เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยครับวันนี้อโปจะมาเล่นมาไม่ใช่ Roblox ครับ เล่น Roblox ครับ The Scary Elevator ครับ วันนี้ครับเดี๋ยวมาอันนี้คือของที่ผมซื้อมาครับเปิดตัว เฮ้ยเจอ เกมนี้ครับมันจะเกมแนวผีอะครับ โอ้ลืมบอกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่กลัวสุดๆอย่าเปิดมาดูนะครับ เพราะว่าไม่งั้น คุณตกใจถึงหัวใจวายแน่นอนครับ ลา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  ผีอะไรวะนั่น โอเวน โทษ โอ้ยพูดได้เนี่ยโอ้มา เจสันนี่หว่าพี่โอเคก็ตะกอเจสัน อยากจะเอาลุยสักครั้งหนึ่งได้ไหม ตะกอเจสันคิดว่าเก่งเหรอ โอ้ยตะกอเจสัน โอ้ยผมไม่รอด โอ้เอาไงดีนะเนี่ย อย่าง เอาไงดีอะครับ เสร็จแล้วเห็นเป็ดหัวลำโพงเอาจริงดิเป็ดหัวลำโพง เกมแรกผมชนะเกม2ตอนนี้แพ้เกม3คงจะรอดนะครับ รีบหนีเลยตอนนี้ก่อนที่มันจะกินวง กินแยกชิ้นส่วนผมเป็นชิ้น ตามมาอีกเหรอ โอ้ย เป็ดหัวลำโพงเอ้ย เป็ดหัวลำโพง มันยังจะตามมาอีก อย่าเลยนะเป็ดหัวลำโพงอย่าเลยนะเป็ดหัวลำโพง มันยังตามอีกเหรอ ช่วยด้วย รอด เป็ดหัวลำโพงโอ้ยรอดสักที รอดจากเป็ดหัวลำโพงนี่แหละไม่ใช่ใคร ต่อมาอะไรอีกอะ อะไรอะ ผมเล่นไประยะหนึ่งละอ๋อ โอ้ โอ้ไม่นะผมมาทำไมเนี่ยอันนี้ห้องฆ่าตัวตายชัดๆ อย่าดันเลยนะ ขอละอย่าดัน โอเวรกรรมนานแล้ว ผมตาย ตายแล้วมันจะเข้าไปทำไมเนี่ย ขาละเอ้ยเดี๋ยวก่อนเอา genocide mode มาเลยเหรอเนี่ย แน่จริงก็หลบให้ได้ดีเด็กฆาตกรเด็กฆาตกรอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ มาถึง skill หลบจ้า skill หลบ เอาแสนมาได้ไหมเนี่ยไอเด็กนี่มันไม่ไหว แสนช่วยด้วย ไอเด็กนี่มันฆาตกร ทุกคนหลบเร็วมันจะเก็บ XP ของเราไปจนหมด เอ้ามันอยู่ไหนไอเด็กฆาตกรมาไม่ได้นะสิ เด็กโง่ไอเด็กกาก <laughs> อย่าดูถูกนะครับ มันมาจากเกม Undertale นะครับ มันมาจากเกม Undertale ครับไอ้คาร่าคนนั้นน่ะ นี่นะ โอ้ทางปิด เอาไงดีวะเนี่ย โอ้โหผมตาย เอาไงดีการ์ตูนแคทหรอไม่ SCP ก็ไม่ด้วย โอ้โห รอดอยู่คนเดียว ดึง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  ไอศครีม โอ้อย่าบอกนะว่า นั่นไง ขอกระโหลกหน่อยครับกระโหลกเสร็จอ่ะฮะ ข้ามมาเลยช่วยเป็นเหยื่อล่อดี โอ้ มาถึงก็นี่แล้ว มาถึงก็นี่เลยใช่ไหม ไหนขอดูยาพักตั้งหน่อยสิ SCP-096 SCP โอ้ โอ้ มาแบบไม่ทันตั้งตัว ผมชอบ SCP ตัวนี้มากกว่า173อ่ะ โอ้ รอดคนเดียว ผีอะไร อ๋อ ถ้าเป็นของบอดี้ก็ดีสิอันนี้มันใหญ่เข้าเท่าลงห่างของครูบอดี้เลยบอดี้เบสิก เอ้ยเจอแล้ว speedrun ชัดๆบอดี้ ยังไม่พออีก ยังไม่พออีกเหรอเนี่ย สีอะไรบอกมา เดี๋ยวดูก่อนนะ อ๋อ บอกง่ายๆ ไม่ ให้ทุกคนดูเองครับ ว่า ทุกคนช่วยด้วยมีผีโรคจิตมาฆ่าผม ทุกคนช่วยด้วยมีแฮมสเตอร์บาเรีย แฮมสเตอร์บาเรียก็มา นี่ไง ผมอยากได้ไฟอีก เหรียญมี291ไปซื้อนี่ได้แต่โปรดระวังด้วยครับ มันจะเป็นอันตรายอย่างหนึ่ง ไอ้เนี่ยมันลำ speed สุดๆแต่มันต้องแลกด้วยเลือดครับ ไอ้สแลปปี้โอ้คือมหัศจรรย์คนหัวลุก ก็มาดิครับสแลปปี้ วันที่ปั๊บมา เฮ้ยว่าไงสแลปปี้ฉันอยากจะฆ่าท่านโอ้ยไม่เอาสแลปปี้อย่า ผมเล่นบทสแลปปี้ โอ้ โอ้ อัดเลยเหรอสแลปปี้ออมมือหน่อยสแลปปี้ออมมือได้ไหม คือมาตรการคนผมรู้ถ้าใครดูก็ดูได้อะครับ เอ้ยมาถึงแม่ไม่ โอ้ ขอฮิวเลือดหน่อย เออครบสักที ทีนี้ อะไรอ่ะ อ๋อ ผมรู้เลยต้องหาพลั่วก่อน พลั่วอยู่นี่ แด เออได้ โอ้ผมอยากได้เงินอีกเยอะ ยู <laughs> ปิดประตูนั้น เฮ้ยไม่เอา Slender Man Slender Man โอ้ ตาบอด ผมตาบอดแล้วก็ตาย โอ้ Slender Man ไอ้บ้า Slender Man บ้า มาถึงนี่ก็ <laughs> ไม่ทันอ่ะเข้ามาดูไม่ทันเลย โอ้ รอดจาก Slender Man ไม่รอดดีกว่า ทางนี้ผีอ่ะโอ้อย่าบอกนะว่า ขึ้นชั้นหนังสือ อ๋อมีไอ้นี่ดีกว่า โอ้โห ไกลแล้วไกลแล้วเย้ เอาไงดีว่าผีเอาผีอะไรออกมาบอกมาดินอกจาก Siren Head Slender Man แล้วมีอะไรอีกฮะ เบนน่าจะเป็นอัศวินนะคนละเบน เบนนี่เป็นอัศวินนะ ฉันไปเจอมานี่ไงแต่ไม่ใช่เบนเทนนะเบนเทนนั้นต้องมีออมดิทริก เบนคนนี้มันจะเป็นอัศวินแต่ถ้าเกิดมี10ก็กลายเป็นเบนเทนนะสิ โอ้ เปิดตัวอย่างผี วิ่งจืด ทับประตูได้ดีมากเลย บอกว่าเท้าก็ไม่เชิง อะไรจะยิก คาวบอย เนี่ย โอ้ ผีคาวบอยหรือโจรสลัดกันแน่ คาวบอยชัดๆครับ คาวบอยชัดๆเลยครับ เบนดี้โอ้ยอิงแมนว่ะเบนดี้อ่ะ มนุษย์หมึกชัดๆมนุษย์หมึก มนุษย์หมึกชัดๆมาถึง อันนี้มันฆาตกรนี่ว่า ไอ้ก็ได้ช่วยผมด้วยมีฆาตกรบุกมาฆ่าผม อยากเป็นเบนดี้มากกว่า นายยิ้ม กลับบ้านเลยดีกว่าจะรออะไรล่ะ นี่ดีเด็ดแล้วเหรอจะต้องเจออันนี้อีก หรือเปล่า เอาอีกแล้วด่านนี้ โอ้โอ้ยจะเดินเข้าไปหามันไหม เราขอดื่มยาแดงสักครู่หนึ่ง อยากเมาอะครับ นี่ อัชชา อะไรเนี่ย เอาจะเดินไปหามันทำไม ผีชาชาเอ E E SCP 19ไม่เอาไม่เอา อย่าหาว่าฉันไม่เตือนนะ EP โอ้ โอ้ ลาดเยอะเดิน ลาดได้เยอะรอดอยู่ ฟรีเฮาส์ อย่าบอกนะว่าเอ้ยอย่างที่ผมคิดไว้เป๊ะเลย โอ้
Other kitties just like me, they play outside, they run so free, regardless of the dangers in this scary, scary world.
รอดผมรอด ครับ พวก นาย พวกเรา รอดครับ
Carelessly they Other kitties just like me, they play outside, they run so free, regardless of the dangers in this scary, scary world.
ออฟฟิศไม่เอาหมีเฟรดดี้นะ แมนนี่หรือเปล่ามีมันกระต่ายไอ้กระต่ายอยู่ไหน โอ้ รอดผมรอด ครับ พวก นาย พวกเรา รอดครับ
Carelessly they
ออฟฟิศไม่เอาหมีเฟรดดี้นะ แมนนี่หรือเปล่ามีมันกระต่ายไอ้กระต่ายอยู่ไหน ไม่เอาอีกแล้วนะ เออ ไงดีล่ะเนี่ย คนอื่นคิดว่ายังไง ผมจะทนไม่ไหวแล้วนะ ไม่เอา ดูว่า ฆาตกรเจสัน ไม่เอา โอ้ฆาตกร ก็มาดิครับฆาตกรแค่ฉันก็เข้ามาดิครับ ไม่น่าเลย VIP กับไม่ใช่ VIP งั้นเหรอ เออ เบนอีกแล้ว ขอดื่มน้ำสักครู่ได้ไหม การ์ตูนแคทงั้นเหรอ การ์ตูนแคทใช่ไหม ขอผีตัวไหนดีนะ อะไรอ่ะ โอ้เวรกรรมเวรกรรม ผมทำได้แล้ว รอดด้วยครับรอดครับ อย่าบอกนะว่า เดี๋ยวโลกให้คนเองทุกคนไปนี่ก่อนเอาตายหมดแล้วให้ผมสนุกที่ทำแบบนี้ ไปไหนนี่ทำไม โอ้ไปไม่ทัน ปีต่อไปอะไรอ่ะ ต่อไปคืออะไรอ่ะ ไม่เอาเข้าไปแล้ว โอ้ยจนสลัดดูแล้ว โอ้ โอ้ทีนึงโอ้ ของเราด้วย ชิกี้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  คิดมั่วซั่วนะ อ๋อเทเลทับบี้ ด้วย เทเลทับบี้โปรดให้ชีวิตผมด้วย เอ คนบ้า คนบ้า อ้า เฮ้ย อันนี้ก็มาว่ะ อันนี้ถูกใจผมเพลงนี้ เฮ้ย โยมปิดคลิปด้วยอันนี้ละกัน ระวังนะเฮ้ย แค่นี้นะครับผม ไม่เอาอีกแล้ว ปิดคลิปแค่นี้ครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ ถ้าใครติดตามผม เจอกันคลิปหน้าครับ บาย